สวัสดีค่ะขวัญจะพามาดูนะคะ รถกระบะนะคะ Ford Ranger Cab XL พันนะคะด้านหลังที่ขวัญเอามาโชว์นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีขาวนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ ที่เราจะไปดูรถนะคะ ขวัญรบกวนนะคะ คุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เลยดีกว่าค่ะว่าวันนี้ค่ะขวัญแต่งให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะ มาเลยค่ะ ตัวนี้นะคะที่เห็นเด่นๆเลยค่ะ สะดุดตาเลยค่ะ จะเป็นนะคะกันชนหน้านะคะแฮมเมอร์นะคะ ซึ่งกันชนหน้าแฮมเมอร์ตัวนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับโลโก้แฮมเมอร์สีแดงนะคะ พร้อมกับห่วงลากจูงนะคะ สีแดงนะคะ พร้อมกับ ไฟ ตัดหมอกนะคะ ด้านหน้านะคะ แล้วก็ไฟ daylight ด้านหน้านะคะ ด้วย แล้วก็ มาเลยพร้อมกับกระจังหน้านะคะ ตะแกรงลายม้ามัสแตงนะคะ พร้อมกับตัวอักษร Ranger สีแดงค่ะ เพื่อให้ match กับกันชนของเรานั่นเองนะคะ พร้อมกับด้านข้างนี่ค่ะ ก็ใส่ให้ทุกคันเหมือนเดิมค่ะ เป็นครอบไฟหน้านะคะ ส่วนบนฝากระโปรงค่ะ ซึ่งขาดไม่ได้สกู๊ปหน้าตัวนี้ค่ะ ขวัญใส่ให้เป็นสกู๊ปหน้า ฟิตนะคะ ทรงฟิตนะคะ สีดำด้านตัดกับสีตัวรถนะคะ ค่ะ แล้วก็ซุ้มล้อนะคะ 6 นิ้วค่ะ แบบมีหมุดนะคะ สีดำด้านนะคะ จะเปลี่ยนยางให้นะคะ เป็น ยางบิ๊กฮอนนะคะ 764 นะคะ ขอบ 16 นะคะ ซึ่งยางตัวนี้ค่ะ จะเป็นยางออฟโรดนะคะ ใช้วิ่งสำหรับทางขรุขระนะคะ หรือทางลูกรังนะคะ จะดีมากเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราให้น้องโฟกัสเข้าไปข้างในนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีการยกรถขึ้นนะคะ 2 นิ้วค่ะ พร้อมกับเปลี่ยนโช้คนะคะ แล้วก็เสริมสปริงนะคะ เพื่อให้รถนะคะดู สูงขึ้นนะคะ ไม่แน่ใจว่ามองเห็นหรือเปล่าเอ่ย แล้วก็ที่เราเปลี่ยนโช้คนะคะ ก็เพื่อให้ช่วยในการขับขี่ค่ะ ให้ smooth นะคะ แล้วก็นิ่มยิ่งขึ้นนะคะ อุปกรณ์ต่อมาเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ กันนะคะ snorkel ตัวนี้ค่ะ อย่างที่ขวัญบอกค่ะ รถฟอร์ดของเราเนี่ยสามารถลุยน้ำได้สูงถึง 80 เซนนะคะ แต่ตัวนี้ค่ะ ต่อ snorkel แล้วอาจจะลุยน้ำได้ถึง 1 เมตรนะคะค่ะ ตัวนี้ก็คือเพิ่มความสวยงามนะคะ พร้อมกับตรงนี้ค่ะ ครอบประตูนะคะ สีดำด้านตัวนี้ที่เราใส่อะค่ะอันนี้เพื่อให้รถดูสวยงามนะคะ มากยิ่งขึ้นนะคะ ด้านล่างเลยค่ะ ด้านล่างนะคะ ด้านล่างเนี่ยขวัญจะใส่ให้นะคะ เป็นชายบันไดค่ะ ชายบันไดข้างของแฮมเมอร์เลยนะคะ ตัวนี้ซึ่งตอนนี้ค่ะคุณลูกค้านิยมจะเปลี่ยนชายบันได เดิมเรามีชายบันไดมาให้อยู่แล้วนะคะ อันนี้เราเปลี่ยนให้นะคะค่ะ แล้วก็ด้านบนตรงนี้ค่ะ จะเป็นราวหลังคานะคะ สีดำด้านนะคะ กันสาดข้างนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูภายในดีกว่า เพราะว่าเปิดประตูแล้วอยากให้ดูข้างในเลย ข้างในนะคะภายในตรงนี้ค่ะ ก็จากเดิมนะคะ เป็นเบาะผ้าขวัญเปลี่ยนให้เป็นเบาะหนังนะคะ เป็นนิดหนึ่งโอเคเป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็เปลี่ยนหน้าจอค่ะนี้ค่ะ เราเปลี่ยนให้เป็นหน้าจอ Android นะคะ 9 นิ้วนะคะ ภายในสวยงามแล้ว ไปภายนอกกันต่อเลยดีกว่า ภายนอกนะคะ ตรงนี้เลยอย่างที่เห็นค่ะ สติกเกอร์นะคะลายโคนนะคะ เดี๋ยวให้น้องตากล้องถอยไปนิดนึงค่ะ จะได้เห็นค่ะ ก็ด้านหลังนี่เลยค่ะ อย่างที่เห็นนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น roll bar เหล็กนะคะของ Hamer ค่ะด้านท้ายนะคะของ Hamer ตัวนี้นะคะ ก็จะมีไฟเบรกดวงที่3อะค่ะ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ตอนกลางคืนด้วยนะคะค่ะ แล้วก็ด้านต่อมาด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายเนี่ย ขวัญก็ทำให้สวยงามก่อน ก็คือจะใส่เป็นข้อไฟท้ายให้นะคะ พร้อมกับ ข้อมือเปิดฝาท้ายพร้อมปลายหนาบนะคะ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยอย่างที่บอกไปว่าเราแต่งเป็นแฮมเมอร์กันชนหน้าแล้วบันไดแล้วขาดไม่ได้ก็คือกันชนท้ายนะคะกันชนท้ายขวัญก็จะใส่ให้เป็นกันชนท้ายแฮมเมอร์เช่นกันนะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะใช้ห่วงสีแดงเหมือนกันชนด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้สามารถลากจูงได้แข็งแรงค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ตัวนี้ แล้วก็จะมีไฟด้านหลังด้วยนะคะ มีไฟด้านหลังที่กันชนด้วยนะคะ ค่ะ ตัวนี้ค่ะชุดแต่งที่เราดูไปแล้วเนี่ย ถูกใจใครหลายๆคนบ้างหรือยังคะ เดี๋ยวให้ดูให้รอบคันดีกว่านะคะครึ่งคันใช่ไหมเดี๋ยวขอไปรอหน้ารถดีกว่านะคะ เดี๋ยวให้น้องพาดูนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เห็นรถแล้วถูกใจใครหลายๆคนบ้างหรือยังคะ แต่ขวัญเชื่อว่าต้องมีถูกใจใครบ้างแล้วนะคะ ถ้าอยากแต่งชุดแต่งแบบนี้นะคะ สามารถนะคะโทรติดต่อขวัญมาได้ที่เบอร์ 0946599596 นะคะ แล้วก็คุณลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดต่อขวัญได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ เดี๋ยวขวัญขออนุญาตไปส่งรถก่อนนะคะ เพราะว่าเห็นรถก็อยากขับแล้วเนาะ แล้วยังไงเดี๋ยวเรามาพบกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้ขวัญไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ